คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เฮียไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาด ถ้าใครเล่นแล้วเกิดเสีย อย่าโทษเฮียเลยนะครับ
กราบสวัสดีคนไทยเชื้อสายดาวอังคารกันด้วยนะครับ แม่วันนี้กับผมเอียสองเช่นเคยนะครับผมกับช่องเฮียสองฟอร์จูนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Fortune Tiger อีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> ลาล่า โอเค ก็มาอยู่กับ Fortune Tiger เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะไม่ไม่พลาดนะครับผม ทุกคลิปที่เฮียนำมาลงนะ เออ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ที่เข้ามากดติดตามเฮียสอง Fortune กันนะครับ โอเคเนี่ยเราเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะ และก่อนที่จะเริ่มคลิปเราก็แนะนำให้เล่นตามนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นพอนะ และน้องๆอยู่ที่มีอายุต่ำสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำแนะนำให้เล่นตามโดยเด็ดขาดนะครับ โอเคใครที่สนใจนะครับ อยากจะเข้ากลุ่มกับเฮียนะครับ ก็คลิกลิงก์ข้างล่างมาได้เลยนะครับ ในกลุ่มก็มีกิจกรรมมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแจกเครดิตฟรีนะครับ True Money Wallet นะครับ โอ้เลยว่ากิจกรรมพวกนี้นะครับหลายๆคน เอฟ ซี ไม่ควรที่จะพลาดแล้วก็ แหมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยดีกว่านะ เออ ไม่ควรที่จะพลาดเลยนะครับ มีทั้งแจกเครดิตฟรีนะครับ True Money Wallet นะบรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้เลยนะ ใครมีอะไรดีมีอะไรเด็ดก็มาบอกเพื่อนๆนะครับผมมาพบกับพี่ๆน้องๆได้รับฟังได้เลยนะครับ โอเค อ้าวแล้วภาพไปไหนล่ะโถ่เวนเออ ขออภัยครับผมแหมมาแล้ว เออ ก็จะประมาณนี้เลยนะบรรยากาศนะครับผม โอเค เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เฮียมาด้วยทุนหนึ่งบาทนะครับ ทุนไม่ฟังไม่ผิดนะหนึ่งบาทนะครับกับ Fortune Tiger นะครับ <laughs> ลาลาลา วันนี้มาอยู่กับบ่าวสองเช่นเคยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะ ต้องเปิดเพลงก่อนนะ เออ เพลงมาแล้วผม ขอเบาเสียงเพลงนิดนึงนะ เสียงดังไปนิดนึงครับผม โอเค เราเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก่อนเริ่มเกมก็แนะนำให้เล่นตามโดยเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โอเค ขออนุญาต ใส่ก่อนเลยกันนะ บับ บับไปดิ เรียบร้อยครับผม หมดครับผม เฮ้ย ทำคลิปเพื่ออะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเอาอีกสักหนึ่งบาทแล้วกันนะ เดี๋ยวเฮียขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปเติมเพื่อน โอ้โห ขออนุญาตโทรส่งเติมก่อน อ่า แล้วก็จริงอ่า ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผม และชื่นชอบเฮียก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับ ทุกคลิปที่เฮียนำมาลงนะ โอ้โหเฮียว่าจะทำคอนเทนต์หนึ่งบาทเอาอีกแล้วเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเฮียขออนุญาต เติมก่อนแล้วกันนะ โอเค โอ้โห โคตรไวครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยว่ามาแล้วหรือยังนะ โอ้โห ยังไม่มานะครับ เย็ดเข้แล้วบอกโคตรไวนะครับ เออ หลอกเฮียอีกแล้วนะพวกเนี้ย เดี๋ยวต้องโทรไปด่าแอดมินหน่อยละ ช้าจังเลยนะ แล้วบอกฝากถอนโอนไวนะครับ ยังไม่มานะ เฮ้ย โอ้โห กูทำคลิปอยู่อะเนี่ย โอ้ยเวน เอามาแล้วผม ไป ใส่ต่ออีก ไป บับ มันต้องมาดิวะ เออ มันต้องแบบนี้ครับผม โอ้โห แม่ กว่าจะมาได้นะครับผม รอต้องนาน รอเธอชัดเจนก็เหมือนรอเนนเป็นเจ้าวาดนะครับ แม่ โอ้ย อยากจะแบบหล่อๆแบบเขาบ้างนะ ก็บับเดียวแบบได้เลยนะครับ อันนี้โอ้โห ต้องสองบับนะเพื่อนนะ ต้องสองบับนะครับ ต้องสองบับนะ ถึงจะได้นะครับ แม่ ไปผมไปต่อครับ ไปต่อครับเพื่อนนะ ระบบมาที่หนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนนะ โอ้โห สวยงามพระรามแปดครับผม ขออนุญาตใส่ต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เบ็ดบาทอีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน เบ็ดห้าเลยแล้วกันนะ ตอนนี้กำไรแล้วนะครับ เบ็ดห้าบาทเลยแล้วกันนะ โอเค ไปที่สิบหมุนนะผม รุ้นกันไปแบบเรื่อยๆ แต่ขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกันนะ ไงถ้าใครชื่นชอบบ่าวสองนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ อ้าแตกแล้วเหรอ อ้าเหรอล่ะ โอเคผมไปกันต่อเลยครับผม ใครก็เป็นแฟนคลับทางด้านของ Fortune Tiger นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ที่ของบ่าวสองเองนะครับ โอเค เฮ้ย มาสวยอยู่นะ ส้มมาดีอยู่ ยังไงครับ ขออนุญาตเป็นเบ็ดราสักสิบบาทเลยกันนะ เพื่อเป็นอันไม่เสียเวลาของทุกท่านนะครับผม เฮียรู้นะว่าทุกท่านต้องใช้เวลาในการทำอย่างอื่นอีกนะครับผม เนื่องจากชักวงชักว่าวนะ ต้องใช้เวลานะครับ โอเค ไปครับผม ยาวไป ยังไงฝาก อ่า ช่องเฮียสอง Fortune ไปด้วยนะครับผม หรือว่าบ่าวสองเองนะ โอ้โห แล้วแตกแล้วครับผม อะไรวะเนี่ย โอ้ โทรศัพท์เข้าอีกไอ้เวน ฮัลโหล อัดคลิปอยู่นี่ ว่าพื้อ ว่าพื้อพี่บ้านี่ พันพื้อ โอ้ยบอกว่าอัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ อะไรของสูนี่ เออ โอ้โหจะชวนไปเที่ยวเร้าอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆแม่ โอ้ยเห็นเฮียเป็นคนยังไงวะเนี่ย เออเห็นเฮียเป็นคนยังไงว่าจะชวนไปชงไปเที่ยวเร้าอย่างเดียวเลยนะครับ ไปผม เต็มหน้าไป เต็มหน้าไป เต็มหน้าไปโอ้โหเรียบร้อยโอ้ ลาลาลา ลาลา ลาลา โอ้โหมาอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับอุ้ยอะไรอะไรอะไร โอเคขออนุญาตไปกันต่อเลยแล้วกันนะ โอ้โห bet สิบบาทแตก สองพันห้าร้อย เอาเรื่องนะครับขออนุญาตไปต่อที่ bet ละ โอ้โหขอวัดใจได้ไหม bet ละสามร้อย bet ละสองร้อยได้ไหม bet ละสองร้อยได้ไหม ขออนุญาตวัดใจสิบหมุนไปเลยครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ไม่ว่ากันนะโอ้โหแล้วโดดอีกแล้วครับเพื่อนๆเพื่อนๆแล้วโดดอีกแล้วครับผมโอ้พี่เสือโดดไม่พักเลยครับผม ไปผมเต็มหน้าไปถ้าดอกนี้เต็มหน้าเดี๋ยวเฮียขออนุญาตไป bet ละ ห้าพัน เลยแล้วกันนะโอ้โหแล้วมาจัดเต็ม สองหมื่น บาทครับโอ้โหยังไม่ได้นะ สองหมื่น บาทเป็น bet ห้าพัน ไม่ไหวนะครับ bet ละพันได้อยู่นะเออขออนุญาตไป bet ละ หนึ่งพัน ดีกว่านะ เออ เล่นให้เด็กมันดูหน่อยครับผมเล่นให้เด็กมันดูหน่อยนะเล่นให้เด็กมันดูหน่อยนะไปครับผม และใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับไปครับผมยาวไป เออสวยงามพระรามแปดครับผมโอ้โหแล้วแตกมาอีก สองหมื่น บาทเวลิกึดกึดเยียนะครับแบบนี้โอ้ย โอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดปารัดบอกนะครับปารัดบอกยังบอกว่าสุดจัดเลยนะ ไปครับ อ้าว ไปสักสิบหมุนนะ ไปต่อครับผม อย่างไง เออมาอีกแล้วครับเพื่อนๆนะโอ้โห มาอีกแล้วครับโอ้เวลกึกกึดเยียนะครับแบบนี้นะ โอ้ยมาอีกสองหมื่นบาทโอ้ยเอาอีกแล้วเพื่อนอืม อะไรเนี่ยโอ้โหดู ไปกดอะไรมั่วซั่วครับผมโอ้ยขึ้นมาจังเลยนะขึ้นมาจังเลยนะโอเคครับผมไปครับโอ้ยมาอีกแล้วครับผมแตกรัวๆนะเพื่อนนะตอนนี้แตกยับยับยุยี่หมดเลยครับผมโอ้โหเจ็ดหมื่นแปดพันบาทนะครับโอ้ยไรที่ไรที่ไรที่ละล่าเลยครับผมตอนนี้แตกมายุยี่แล้วผม จังหวะแตกเราก็ต้องดันส่งไปเลยนะเพื่อนนะ เอาอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยโอ้ ขออภัยนะเพื่อนนะวันนี้พอดีว่าเฮียไปซื้อเอ่อ MacBook มาใหม่นะก็อ่า อาจจะไม่ค่อยเป็นนะแต่ขึ้น เออเดี๋ยวแป๊บนึง เออ ไปผม หัวต่อ อย่าไปสนเพื่อน อย่าไปแคร์คำคน อย่าไปสนคำด่า อย่างไงดอกนี้ เออ แล้วมาอีกแล้วผม โห วันนี้ต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดกรณีประการใดนะครับ เฮียก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ เพราะว่าเฮียก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะ เออ ไปถอยแมงมุมมา ตัวนี้ก็แสนเจ็ดครับผม โอเค โอ้โห แล้วเข้าอีกแล้วเพื่อน เข้าอีกแล้วครับผม อย่าบอกนะว่าเต็มหน้าไป เต็มหน้าไป อีกตัวเดียว โอ้โห หลอกเฮียแกผม ระฮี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 เลยครับ โอเค ขออนุญาตใส่มือเองแล้วกันนะ ขออนุญาตกดเองเลยกัน กดเองเลยกัน เออ โอ้โห แล้วเต็มหน้ามาอีกแล้วผม โอ้โห แล้วมาอีกหนึ่งล้านบาท โอ้โห ไปกันใหญ่แล้วเพื่อนๆ โอ้ย พี่เสือนะครับ วันนี้พี่เสือเอาเรื่องนะ เอฟ ซี พี่เสือเอาเรื่องนะครับ ขออนุญาตหัวต่อนะ ขออนุญาตหัวต่อครับผม หัวต่อกันไปเรื่อยๆเลยครับผม ไปครับ ขออีกสักทีหนึ่ง ขออีกสักทีหนึ่ง ขอแบบเด็ดๆสักทีหนึ่ง ขออีกสักทีหนึ่ง มา มา มาดิ มาดิ โห น่าจะไม่มาแล้วนะ ก็ พอดีกว่านะ วันนี้ก็เอาทุนมาที่หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาทแตกหนึ่งล้าน ไอ้เย็ดเค เป็นไปได้ยังไงนะครับ และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บ่าวสองกันด้วยนะครับ โอ้ แตกได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเค วันนี้ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากติดตามบ่าวสองกันด้วยนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ